น้ำมันขอนคักแล้วค่ะพี่น้องเหลือน้อยๆหนึงเนาะเฮาก็เลยสิไปเอาปลาข่อนค่ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดอาหารแล้วก็เอามาปล่อยน้ำนั่นล่ะเนาะ
ปลาใหญ่ยืนบ่
ใหญ่กว่าปลาซิวน้อยนึง
<laughs> นี่
หยัง
เอ้ย้
โอ ตัวใหญ่มากแล้วค่ะพี่น้อง
นี่อยู่
โอ้ย่างจนเซ่พุ่นวะ
หนักเลย
เออ
ตุ่ม
<laughs>
เปลี่ยนไปรถตำบักทัว
แต่ว่าที่แน่ๆเห็นพ่อตาลวงใส่ปิ่งปลารดก่อนแล้ว
ไม่เอา
<laughs> บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เตรียมอุปกรณ์สิเฮ็ดหยังนี่
แกปลาขอด
<laughs> มื้อนี้ปูกับตามสิพาพี่พาน้องไปเอาปลาข่อนค่ะ ปลาข่อนอยู่หมายหมานเฮานี่เนาะ
ครับ
ข้างทางนี่ค่ะหม่องที่เฮา เทิงใส่เบ็ดเทิงได้หนูเนาะ
เดี๋ยวปลาคอใหญ่อยู่หั่นนะครับพี่น้อง ไม้มันเฮาไป
<laughs> น้ำมันข่อนคักแล้วค่ะพี่น้องเหลือน้อยๆหนึงเนาะเฮาก็เลยสิไปเอาปลาข่อนค่ะพี่น้อง เอามาเฮ็ดอาหารแล้วก็เอามาปล่อยน้ำนั่นล่ะเนาะ
เนี่ยดูต้นมันครับ
ปะ เออ
ปล่อยไว้จักหน่อยก็ตายเบิดที่โต
แมน ปะเตรียมสวิงเฮา
ไปเอาอุปกรณ์มา
จ้า
ไป
ลุยเลยค่ะ
เล่นคำก่อนเดี๋ยวมันสิคำก่อน
อืม น้ำเหลือซ้ำนี่นะ
โอ้บ่นบุบบับบุบบับจ้ะ ไปกันไปกัน ไป
มันคงคือสิบ่มีหรอกนะ
เดี๋ยวขอนมันนี่แหละไป ลุย
ปลาหน่อยคือเก่าแล้วเถอะเว้ย
มีปลาใหญ่เฮ็ดกินบ่เนาะ
<laughs>
เอ้าพันได้ปลาน้อยก็เอาไปปล่อยให้เก่าแล้วเฮา
อะ แมนโอ้ยมุดเถาเถาเถามันมุดกินยาแล้ว เฮ้ย
ตื่นปานนั้น
ลัดแม่ลัดแม่ นั่น
โอ้โห
มัน ไปแล้วโอ้ยมันหนีมันหนี
โอ้มีอยู่ บวกอีหยัง
โอ้
ปู
น่ะ ทำเด้อ
เอาในการไปเฮาบัดนี้
ข่อยสิได้ลาดอยู่ทางนี้เด้อนี่ปลามันสิบืนขึ้นมาพี่บ้าน ไปลงมือเลยเฮา หน่อยใหญ่ก็สร้างเก็บให้เรียบ เอาไว้ก็ตายเบิด
ลุย
ไปปล่อย
นี่บ่
ตัวใหญ่เลยเท่า
ปลาใหญ่ยืนบ่
ใหญ่กว่าปลาซิวน้อยนึง
อู้ปลาเข็ง
มาปานนี้ เอาละเฮามานี่ ลุยเลยเนาะ
เรียบร้อยเฮาปาน ตุ่มเลิกเว้ยนั่นเห็นบ่
แต่ปลาคอใส่นี่เลยนั่นเฮาตัวนึงนั่น
สิ
นั่นๆๆปลากีเดิดหรือหยังน่ะนั่นๆๆเหลี่ยมๆนั่น
โอ้กีเดิด
เออ เหลือนกด้วยนี่
หลายเที่ยวเลย
เออ
โอ้ โอ้ โอ้สองตัว
มีแต่ปลาคอหน่อยเนาะ
โอ้ ปลาไหลปลาไหล ปลาไหลโอ้ปลาไหลปลาไหล มันปลาไหล
เออ จับปลาลดก็ได้บ่เดียวนี่
โอ้โห
อ้าวคนละโตคนละโต
ไปใช่เลย
พูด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 ตีน
โอ้ยปลาคอปลาคอ
ฮะ
นี่ปลาคอ
แสดงว่ายังอยู่ในขี้
โอ้นี่นี่นี่ปลาลด
จกจกลงไปเฮา
นี่ เอา
ซามาใส่คูเลย
นี่
เอออู้มีหอดปลาลดค่ะพี่น้อง อู้บ่ค่อยได้เห็นปานใดเด้อปลาลดนี่เนาะ
มันปลาไหลเลย
เออ แต่ว่าเฮาได้กินอยู่เนาะสองปีเนาะเฮาเนาะมันลงตรงเฮาเนาะ ขนาดแค่เฮาจะเริ่มต้นนี่นี่ค่ะพี่น้อง
นี่
หยัง
เอ้ย
โอ้ตัวใหญ่มากแล้วค่ะพี่น้อง นั่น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  <laughs> ใหญ่กว่าปลาเข็งหน่อยหนึงค่ะ
เจ้าน้อง
<laughs> เจ้าน้อง <laughs> น้องเฮานี่ สมศักดิ์ศรีแห่งเนาะเถาเนาะน้องเฮาแต่ละน้องค่ะพี่น้อง
ผมนี่ย่ำน้ำนี่โอ้ยปลาไหลแห้ง
แม่นมันเป็นทางผ่านเนาะ ทางผ่านลงห้วยได้นี่ค่ะพี่น้องคลองตัวนี้ ขวมทางตัวนี้ลงไปเนาะเลาะเลาะเลาะลงไปทางพุ่นค่ะพี่น้องมันก็จะเป็นห้วยค่ะมันเป็นทางเที่ยวป่าเนาะเฮาเนาะ หาอยู่หากิน ไกลทางแนวนี้ค่ะพี่น้อง ก็สิมีเสียงรถรบกวนแน่เนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยคันแม่นโอ้รถวุ่นวันวุ่นวันเลยเนาะ
หลายแห่งข้างเสร็จ
พุ่นนะคะพี่น้อง แล่นนำก้นกันมาหลายๆเลยพุ่นนะ <laughs> โอ้ย มันเป็นสิ่งที่เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้นะคะเนาะอุ้ย
ลุดแล้วลุดแล้ว
ปลาหลุดอีกแล้ว นั่นน่ะ เอาลงรถเท้าเฮาสิไปล้างอยู่ดอก
นี่
อุ้ยปลาหลุดสองตัวแล้ว อิหยังนี่กระปูบ่นี่
บ่เห็น โอ้ยปะคอ
งานปลาหลุด
ใส่งามใส่งาม
อุ้ย
ดู
อุ้ยบ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อนี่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  เนาะใส่เบ็ดใส่นี่ก็ได้เด้นี่
งามอยู่ดิ
อืม
พอดีปนหนึ่ง
แม่นๆอุ๊ยออกมาแล้ว
โอ้ โอ้เยอะ
หาวแฮงเว้ย
ทราบเลยทั้ง พี่น้ำทั้งนั้นน้ำ
อืม อิหยังล่ะเฒ่า โอ้ยข้อยตื่นเบิด ว่าแม่นงู
ไปเข็ง
อืม ไคแน่แต่มันบ่มีไมยราบยักษ์เนาะเฒ่าเนาะ
เมียน
หือหือ
ปลาไหลหน่อย
หือพ่อเจ้าน้องบ่หือหือหือ
ปลาไหลปลาไหลโอ้ยปลาไหล
หือ <laughs> ให้มันอยู่นี่ละเฒ่า ตัวนี้แนวของมันแม่นบ่มีน้ำมันก็ยังแม่นบ่ เฮ้อเฒ่า
ยัง
ยังเออให้มันอยู่นี่ละ
หมุนตรง
เออ
นี
โอ่้ ใส่งามๆเลย
โอ้หลายดิหลายคักเลย
ไหน
รถเขา
พออีกแล้วบ่
รถแล้ว
โอ้
โอ้
ย
ยจะดิ้นดิ้น
โอ้ยโอ้ยตัวนี้ตัวงามไม่เท่าอุ้ยเหลืองอุ้ยหุยเลยครับพี่น้อง
นี่
อุ้ย
เอาอย่างนี้ได้ปลดนี่
เก่งไว้เท่าตาม
นี่
ธรรมดานี่ไปขวดปลาโลดนี่ขวดใส่สวิงนี่เนาะน้ำห้วยหิมห้วยว่า โอ้จับปลาโลด ยังอีกอ๋อ
โอ้โห
พูดจกเอาภาพสองเลยค่ะพี่น้อง
โอ้โหก็มี
โอ้เท้าเจ้าน้อง
เฮ้ย
นี่
โอ้
นี่ เจ้าน้องเจ้าน้อง นี่อ่ะโอ้ยใส่นี่มันเป็น3-4ตัวแล้วบ่
หลายตัวแล้ว
<laughs> ยามมันสุดมันขอดมาตัวซ้ำนี่ก็ตัวใหญ่แห้งเลยค่ะพี่น้อง <laughs> ปลาขอนก็ใส่นี่แหละเนาะเฒ่าเนาะ <laughs> เออซุ่มใหญ่ไปเบิดแล้ว
เดี๋ยวซ้ำนี่แล้วซุ่มใหญ่ไปได้เลย
<laughs> ปลาหลดไปอยู่ไสวะ ปนหัวพะวอเพแหวอยู่
พี่เขา จับลูก
อิหยังนี่ อุ้ยมันบ่มีโอ๊ยข่อยแล้วนึกว่าปลาดุกข่อยตื่นเบิดว่าหั่นนี่
หัวปนมาโหลกันนะ
แม่นปลาแม่นบ่นี่
แม่น
แม่นแท้ตัว <laughs> โอ้ยตัวใหญ่อยู่
หลายดิ
ถ้าได้ใส่นี่หลายๆนี่เอาไปให้พ่อลุงป่นนำเนาะเฒ่าเนาะ
แม่น
ผู้เฒ่าป่นอิ่มอยู่ได้ซ้ำนี่
ทำไปกิน ว่าเครื่องคู่เหรอ
ก็อย่าขันมันแห้งหลายเด้อมันสิเหงา <laughs> เป้าหมายเฮาคือเอาไปปล่อยเด้ <laughs> เจ็บแอวบ่เฒ่า
ปวดเอว
จักอยู่ไสแอวเพิ่น <laughs>
เอวลบไหม
แอวลบใน เหมือนมันกระพุดขึ้นมาอีกเนาะ
มาลงมาขันซะกันเถอะ
มา
หลายแห่งไป
เดี๋ยว ต้องถึงมือข่อยตลอดเลย <laughs> ปะเดี๋ยวลงไปคั่นขี้ต้มน้ำเถาต่ำก่อนค่ะพี่น้องเก็บรายละเอียดก่อนเนาะเอาให้เบิดเลยเฮา
เจ้า ครับโอ้ยหลายแห่ง ปล่อยไว้แล้วที่ตน
<laughs>
ปล่อยเลย
มันเบิดที
จำนั่น นี่เลยคุณ
<laughs>
เอาละ
ฮะ
ว่าละเอียดแล้วเดี๋ยวสิมาเบิ่งไหม
คือสิเบิดคักแล้วล่ะเนาะ
สิมาเบิ่งอันอีกรอบนึงคือมาเก็บปลาขวดปลาอัน
เพื่อมันขึ้นมาหายใจบ่เฒ่า
ที่เก่า
ไปสนะเฮา
ห้องไปมันสิห้องพอเราพอแรกมาดอก
ปะเอาปลาไปล้างค่ะพี่น้อง
ไป
เอาไปล้างสาเนาะเฒ่าเนาะ เพราะว่าน้ำอยู่นี่มันน้อยแห้งค่ะพี่น้องล้างบ่น่าจะพอเนาะปลาเฮาหลายเติบค่ะ
เป็นไรครับ
ใส่เบิ่งดู
โอ้
พุ่นน่ะ
เครื่องคู่
เครื่องคู่เลยค่ะพี่น้องเทิงปลาเทิงขี้ตมปะเอาปลาไปล้างสาเฮาพุ่นล่ะค่ะ
ไป
<laughs>
ก่อนไหม
โอ้ย่างจนเซ่พุ่นวะ
หนักเลยดิ ตุ่ม
<laughs> ล้างบัดนี้อย่าเทเบิดเด้อเฒ่าเด้อ
ล้าง ฮะ
เอาทีละเครื่องมันจะหลายแห้งมันอันนี้เด้
โอ้ยเบิดรถทีเดียวได้อยู่
ได้อยู่บ่
โอ้โห
โอ้ยปลาโหลด
โอ้โห <laughs> ขี้ตุ่มละลาย
เออโอ้ข้อยย้านมีตัวตายอยู่นี่เฒ่า
เอาล้างกันนะ
มันทับกันหลายเนาะ
โอ้เข้าไปครับ
โอ้ ยนั่นข้อยว่าแล้ว โอ้ระวังเด้อสาวปลาเข็งมันตำมือเด้อเฒ่า หลายแฮง
โอ้ย
โอ้พี่น้องเอาลงอีกจักหน่อย เออ นั่นแหละขี้ตมโอ้มันอันนี้ขึ้นมา
อ่ะ ผมพี่น้องมือสั่นก่อน
<laughs> พี่น้อง ปลาข่อนค่ะ โอ้ย
ไปครับ
เหลือนกค่ะพี่น้อง นกลงเนาะเฮาย่างไปนกบินขึ้นพอดีเลยโอ้ยบ่ธรรมดา มีฮอดกระปูเทใส่กะละมังเนาะ โอ้บ่หล่อน
บุญหลอด
<laughs> มันล้างส่วนหลายบ่หล่อนแล้วเฒ่าตามเอ้ย
เดี๋ยวค่อยล้างไหม
เอออะ
เนี่ยอ่ะ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
แต่อ่อนซ้อนแฮงปลาข่อนว่าแม่นปลาลงตุงเนาะ
<laughs>
สุดยอดเลย <laughs>
มงปลาเนาะ
เออ สุดยอดเลย เดี๋ยวเราจะคัดออกมาเนาะค่ะพี่น้องโอ้ตัวนี้ตายแล้วเอ้าตูดออกแล้ว ลองคัดใส่เบิ่งว่ามันมีตัวใหญ่บ่เนาะ มาลอง
คัดแน่ปล่อยแน่แหละ
อ่ะลองคัดตัวตึงๆมันออกมาของเขาเราจะเอาออกมาประมาณใด เดี๋ยวขออนุญาตคัดปลาก่อนเนาะค่ะพี่น้อง
ไม่ตายแล้ว โอ้ย ปลาที่เราสิเฮ็ดกินครับ นี่ปลาสลิดนะครับ 3-4 ตัวแล้วก็ปลาลด ปลาลดได้3ตัว <laughs> นี่ปลาลดเสยเนาะ แล้วก็ม้วนนี้เป็นปลาขี้เดือดครับปลาขี้เดือดแล้วก็เป็นปลาข้อน้อยที่มันตายเนาะ
อืม
ปลาข้อเราเอาปล่อยสาเบิดครับ
จ้า
แล้วก็ส่วนมากนี่สิเป็นปลาขี้เดือด กับปลาเข็ง
แม่น แม่น
ปลาเข็งนี่แยกออกไว้แทบ ไว้เฮ็ดเหยื่อเนาะ ไว้ใส่แหงบใส่เบ็ดครับ เอามื้อนี้เราเฮ็ดหยังกินครับ
มื้อนี้เราหมกหม้อค่ะ หมกหม้อกับปิ้งปลา
โอ้นี่บ่ซุมนี้สิปิ้งเนาะ
แม่น
ซุมนี้สิหมกหม้อ หาได้อันใดกินอันนั้นล่ะพี่น้องเนาะ
<chuckles>
กินแล้วก็แซ่บคือเก่า
อืม
แนวกินบ้านๆเรา
เฮ็ดกินส่ำอิ่มค่ะที่เหลือเราก็ปล่อย ตัวตึงๆเอาไปให้พ่อลุงเนาะ
เอาสิ เราสิเอาไปแบ่งไว้ให้พ่อลุงพร้อมบ่
จ้ะให้พ่อลุงไปป่น แยกออกไว้แล้วล่ะเนาะจั่งเอาไปให้เลาพอได้ป่น
เอาเราสิปิ้งปลาก่อนเนาะ ถ้า
ได้สองหีบใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง หีบใหญ่ค่ะบ่แม่นปลา <laughs>
<laughs> ได้ไม่หีบข่อย
ไม้หีบฝีมือเฒ่าตั้มค่ะว่าแม่นไม้ปิ้งไก่เนาะ
นั่นละ เผาไฟค่อยบ่ไหม้
ปลาเพิ่น <laughs> ได้สองหีบใหญ่ๆเลยแหล้ว
เอาเราสิ เอาปลาใส่หีบแล้วก็ปิ้งปลาก่อนเนาะเราค่อยสิ
จ้า
บกหม้อเนาะ
แม่นจ้า
โอ้ดีเว้ย ไอ้ทวนๆเลย ฮ้อน
อืม บ่มีหอ
มกหม้อพ่อ
หมกหม้อ
ครับ พ่อบ่ทันเคยกินมันบ่ครับนี่หมกหม้อ
บ่เคยแล้วลูกเอ้ย
เคยแต่อูเนาะ
เคยแต่อูนั่นติ
มัน
คล้ายๆกันเนาะ
เป็นพี่น้องกันห่างๆตัวพ่อ
เออพี่น้องกันนะแนวนี้พ่อว่า
<laughs>
เป็นญาติห่างๆ
เป็นญาติกันเนาะคันว่าหมกหม้อนี่
ญาติกันกับอูเนาะ
อืม
ตัวนี้สิมีน้ำนะ
อืม
แล้วครับพี่น้อง หมกหม้อเฮา
อื
หมกหม้อนี่
ม
สิต่างกันกับอูหน่อยนึงคือมีน้ำไว้จ้ำเนาะ
เออ
ครับ อ่ะนี่ครับ
อืมแซ่บคือเก่าแม่นบ่ลูก
หมกหม้อเนาะ แล้วก็ปิ้งปลารสกับปลาสลิดเนาะ
อืม
แล้วก็หมึกทั่วครับ ไปแล้วเฮา
กินข้าวบัดนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องผักขาวแลงเฮาค่ะมาจากพี่น้องกินข้าวแลงนำกันค่ะ
มาพี่น้องมา ปิ้งปลารสกับตำบักถั่ว กับหมกหม้อว่าซั่น <laughs> เนี่ย
<laughs>
ลูกสาวว่าหมกหม้อแซ่บคือเก่าตัวหมกหยังก็ได้ นี่ครับ
มาครับพี่น้องมา เดี๋ยวขอแรกน้ำกันครับ
ปิ้งปลารสกับตำบักถั่ว
แต่ว่าที่แน่ๆเห็นพ่อตาลวงใส่ปิ้งปลารสก่อนแล้ว
เนี่ยมันแซ่บ
<laughs> กินเลยพ่อตากินหลายๆ <laughs> สีแดงๆนั่นบ่แม่นกุ้งเด้อลูกโดดบักพริกเด้อนั่น
เอามาเป็นโตเด้อลูกบางคน
<laughs> จัดการเลยพ่อตา
อืม
ไผมักจ้ำน้ำก็จ้ำเนาะ
กุ้งเลย
หมกหม้อนี่ก็แซ่บตัวละลูกเอ้ย
มีผักพร้อม
มันหอมผักกะแยงนำ
แม่น โอ้ตำบักถั่วกับปิ้งปลา สุดยอดอากาศเย็นๆค่ะพี่น้อง ช่วงนี้บ้านเฮาอากาศเย็นเนาะ ลมพัดวีวีเลยค่ะพี่น้องแล้วก็มีน้ำหมอกลงนำโอ้อากาศกำลังดีเลย
เก็บปลารสดู
เนื้อขาวจูนพูนเลยเนาะพ่อตา
น้อย ปิ้งปลารสก็ตำบักถั่วมันก็ แซ่บปานนี้แหล้วเราจะนี้
หนูจำได้สมัยแต่กี้แม่ยายพาหนูไปขวดน้ำมันหิมห้วย
โอ้ยขวดเอาขี้ตมขึ้นใส่สวิง
ขวด แม่น ขวดใส่สวิง
มื้อนี้หายากคักเนาะผม
อืม
ว้า
แม่น
แต่กี้นะอยู่
ขวดบ่ได้กินน้ำลึก
ตอนอยู่อุดร
<chuckles>
แต่กี้น้อยๆไปสะดุ้งขึ้นมานำสะดุ้ง
แม่นอยู่ดอกลูกเอ้ย
เออ
แซวๆ
ซุมื้อนี้บ้านเราเพิ่นก็ขุดลอกห้วยนำนั่นล่ะ มันก็ชันก็หยังไปเนาะ
มันมีขี้ตมติอยู่
เออ ก็เริ่มหายากแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังมีพอให้ได้กินอยู่เนาะ โอ้ ช่วงลงตงก็ได้ปิ้งสองปิ้งอยู่เดะ <chuckles> อืม พ่อตาบ่เอาก้างออกเลยบ่ พ่อตาบีกินเลยบ่
เอาออกอยู่ เอาออกอยู่ดูเว้ย
บ่ คือจั่งเห็นบีเลย
ผีกลางมันเอาออกละ
บ่ อืม เข้ากันปานหยัง บู๊ย ทางพี้เสียงหยำ หยำหยังเฒ่า คือดังกรอบดีแท้
กระปูน้อย
อ๋อ กะปู หมกหม้อ
อืม
มักผักนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อืม
เอาบ่ได้ลูกเห็นตอนมันน่ะ
อืม <chuckles>
คือว่าพี่ดอกลูก
ไผมักแนวใดกินแนวนั้นเลยพ่อตา <chuckles>
ขี้แดงจึงคืนเว้ย ว่ามันสมปลาเว้ย
อืม
ที่เราพุ่น
อืม เนื้อแดงจึ่งครึ่งเลย
โอ้ย
จีกยามใดก็โปรโมตยามนั้นเนาะ
แซ่บดูเว้ย
<chuckles> โปรโมตปลาแดกยาย <chuckles>
เอาไปให้ลูกสาวต้น
โอ้ <laughs> มีการจ่งไว้ให้ลูกสาวอีก อืม
มันบ่จงไว้มันสิเบิดเด้
<chuckles> กินเลยพ่อตากินให้มันอิ่มโลด
คนละตัว
อืม กินโลด ภูมิใจเนาะเฒ่าเนาะ ปีนี้เป็นข้าวที่เราหว่านเอง เก็บเกี่ยวเองเนาะ <laughs> มาเป็นชาวนา <laughs>
ดีด้วย เฮ้ยมันมีของฝากแกเอา
อืม
เอามาให้มากรอก
แม่น บ่คือสมัยแต่กี้เกี่ยวมือเนาะพ่อเนาะเกี่ยวข้าวขอบ
โอ้ย เดี๋ยวเอากล่องสีดเอาเลยสิ
<laughs>
มันขอบหลาย
เอาน้ำฉีดบ่พ่อ
โอ้ยตะข้าวพอจะกิน
เออ
เอากล่องมือห่อน
เออ
ใส่น้ำฉีดไว้ซะก่อนเกี่ยว เนี่ยมีแต่เกี่ยวเลยสะกิน
<chuckles> ก็ว่าซั้นหักฮวกคอฮวงเบิดเลยบ่พ่อตา
โอ้ยมันบ่หนีมากัดพ่อใหญ่
<laughs> ทะเลาะกับยุง ตีมันตายโลดพ่อ <chuckles>
อย่างกี้มันมีรถเกี่ยวได้ลูก
เออ
เอาแต่มือเกี่ยว
อืม หนูทันอยู่
สุดที่แล้วบ่ทงเนาะพ่อ
โอ้ย
ขอบสุดจน <laughs>
เกี่ยวแล้วกองไว้
อือฮึ
ฟาด
อือฮึ
โอ้ยหลังๆนี่ร้องจนสบายมีรถเกี่ยว
อืม ค่ะ บัดนี้เดี๋ยวปูก็สิขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ้านนาพาสุขสวัสดีค่ะ
เนี่ย
จงไว้ให้หนูบ่นี่ ไม่นั่นได้น่ะเขาตามได้กินแล้วบ่นี่
กินแล้วตัวนึงแล้ว
อ๋อคนละตัวพอดีเลยเนาะอ๋อ
ปั่นกันผู้ละตัว
เหลือมันหน่อยคนเนาะ
เนี่ยมันเสียปันกันกิน
แซ่บอีหลีพ่อ